ล่าสุดนะอะไรมานี่
ไม่ไม่
ไม่ไม่ยังมา
ช่างช่าง ช่างเปลี่ยน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับโบ
ครับครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ
อีอันมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่
ครับผม
โอ้ โอ้นึกว่ายึดมายึดรถ <laughs> ตกใจหมด
มีมีมีอ่า กล้อนว่างบ่ ใช่
หนูก็ไปหาเอาตัว
มีเนาะ
สวัสดีนะคะ แล้วช่าง
อืม โอ้
คือสีแดงแค่บัดนี้ นี่ก็เป็นการบริการหลังการขายนะคะ เอฟ ซี ก็จะครบห้าสิบชั่วโมงเนาะก็จะออกมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เราค่ะ
นี่ใน เอฟ ซี ทั้งหมดครบ อ่าว่าง่ายเก็บชั่วโมงครบแล้ว ผ่านกฎแล้ว ไม่น่าเชื่อนะ เอฟ ซี รถของช่างพงผ่านกฎแล้วเก็บชั่วโมงครบ
ใช่
ห้าสิบชั่วโมง
ห้าสิบชั่วโมงแล้ว
อ่ะปกติมันต้องสี่พันไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
นี่นะ เอฟ ซี
อันนั้นไม่ใช่ช่อง YouTube อันนี้รถไถ
ในที่สุดนะก็เก็บชั่วโมงครบแล้วนะฮะ ห้าสิบชั่วโมงเองเนาะมันกฎใหม่เดี๋ยวนี้เนาะ เออ ไปไถอะไรออกแป๊บเดียวดิครบห้าสิบแล้ว
นั่นเด้เจ้าก็
อ่ะดูดิดูดิดู
โอ้โห
ผานเนี่ยดูใบมีดด้านหน้า
ไอ้ไอ้แฟนหนูว่าเขาไปแกวดไฟโหลดอันเนี้ยยังก็ ไม่ขีดรถไล่เมิดเพิ่นวะ
อืมอ๋อช่างพงไปไปแก่ไหมบอกข้าเจ้าเอาไปบอก
ไปแกวดไฟไปแกวดไฟ
ไปแกวดไฟไปกันไฟ
ทำกั้นแนวกั้นไฟน่ะนะ
เออ
อืม
ไม้ขีดรถลายหมด
อืม
โอ้ยน้ำไหวเนาะ
ปอด
<laughs>
แล้ว ทำไมไม่ซื้อรถเบนซ์ไปซื้อรถ บีเอ็ม
รถผมไล่หมดเลย
ซื้อทำไมรถไถ เขาบอกอยากให้มันไล่ขี่ลาดยางเด้อ
ถ้าไม่ลายมันก็ไม่ใช่รถไถเนาะไอ้นายเนาะ
ใช่อยากช่างพงไม่อยากให้มันขูดขีดใน เอฟ ซี
ได
เอ๊ะได้
ช่วย
้
มาดูใกล้ๆ
คอมเมนต์มาหน่อย
เขาบอกว่านี่
หืม
ลายหมดแถวนี้นี่
ไหน นี่ไม่ได้นะเป็นรอยนี่ส่งให้เขาไปทำสีใหม่เลยนี่
ไม้ขีดหมดเลยนี่ นี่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 มาดูตรงนี้
ไม่ได้นะนี่ ไม่ได้เลยช่างพง
นี่นี่ลายแบบนี้นี่
นี่ ราคาตกแล้วนี่ ไม่ได้แล้วนี่ต้องไปทำเคาะสีใหม่นี่
ต้องเกมใหม่แล้ว
ใช่
ค่อยหลังนึกรถไถมันก็เป็นรอยขูดขีดเนาะ
น่าจะมีประกันแบบกันแบบถ้าเกิดเป็นรอยเขาจะมาเคลมให้ใหม่เนาะ
มีไหมพี่
น่าจะไม่มีนะ
เออรถไถเขาไม่มีเพราะมาต่อยมันไม่เหมือน
อืม นี่
อันนี้
สีถลอกแล้วนี่ไม่ได้นะนี่
เออ
เอฟ ซี ดู นี่สีถลอกแล้วปกติมันต้องเป็นสีส้มๆแบบนี้ นี่ข้างหน้านี่สีหายไปหมดแล้วนี่
อันนี้ต้องบอกให้น้องไอเดียเป็นคนเคม
ไม่ได้ไม่ได้ เอฟ ซี
เพราะว่าไอเดียเป็นคนขับ
นะสีถลอกหมดแล้วโอ้รถไถเนาะซื้อมาสีถลอกมันไม่
เอาพ่ออยากให้เพิ่นนั่งไง
มัน
นั่งได้ครับนั่งได้
เพิ่นนั่นยากปี
นะน้ำมันเครื่องกะล่อนน้อยนี่บ่
ค่ะ
นี่ใน เอฟ ซี
ค่ะ
ก็จะเป็น service หลังการขายเนาะ
ครับผม
นะฮะเพื่อนก็จะมีเซลล์ทางบริษัทของเพื่อนนะฮะมาดูแลนะหลังการขายใน เอฟ ซี นะครับก็ถือว่าเป็นบริการ นะครับหลังการขายที่ ดีมากเลยพี่น้องมาดูมาเช็คให้เนาะปกติถ้าเป็นรถยนต์เราต้องขี่เข้าไปที่ศูนย์เนาะ
ครับ
เออแต่ว่ารถไถมันคือสิไปยากเนาะ
<laughs>
ก็เลยเพิ่นก็เลยมาหอดเฮือนพี่น้องเอ้ย
service ถึงที่ครับผมตรวจเช็คให้ทุกอย่างครับ
เออ ตรวจเช็คให้ทุกอย่างเนาะ
โอ้ยไป
ถ้าเป็นรถยนต์นี่เราต้องขี่เข้าไปที่
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งนี้จ่ายเท่าไหร่นะพี่หกร้อยกว่าบาทเนาะ
อืมหกร้อยกว่าบาทอันนี้มาเป็น service ของเขา
ใช่
อันนี้ก็มีค่าใช้จ่ายหกร้อย
คือได้ยินว่าอัน กกตูมเพิ่นไปซื้อรถอยุปิติอีกบ่แม่นบ่คะ เจ้าหนึ่งเพิ่นล้อมาส่งอยู่ลูกค้า
อะไรก็ครับ อ๋อ
อันนี้ก็จะเปลี่ยนกรองเปลี่ยนอะไรด้วยนะ เอฟ ซี ดูท่าทางมันยัง
เพิ่นถามหนูว่าเพิ่นบริการดีบ่หนูก็เลยว่าเอาตอนนั้นเพิ่นก็มาแล้วค่ะรอบนึงมามาเฮ็ดหยังก่อนตอนนั้น
มามาเช็ค
อัน รอบก่อนนะผมว่าผมผมมาส่งอัน อันนี้อยู่ครับเครื่องฉีดน้ำครับผมที่ว่ามา
เออจ้าจ้า
อืม
ส่งตำลังกันนะครับ
นั่นล่ะ
อืม
เขาก็บริการดีอยู่เด้แม่ก็บอกเขานะ
แล้วมันพอมันครบห้าสิบชั่วโมงอีกต้องเปลี่ยนอีกหรือเปล่าครับนี่หรือว่าไม่เลย
ก็คือ
ดูแล้ว
ตามระยะเลยครับห้าสิบชั่วโมงแล้วก็สองร้อยชั่วโมง
กิน
โอ
ครับผม้ แล้วก็สี่ร้อยชั่วโมงหก
โอ้
ต่อไป
ร้อยแปด
ขยับไป
ก็เป็นสอง
ร้อย
เรื่อย
ร้อยเนาะ
ครับผมหนึ่งพันชั่วโมง
ๆ
สองร้อยนี่
ก็คือ
อ๋อ
เช้าบ่ได้ใส่ดียี่สิบกับบ่ได้เปลี่ยน
แมนครับผมก็คือสี่ร้อยชั่วโมงสี่ร้อยชั่วโมงงานก็คือเปลี่ยนชุดใหญ่ครับ
อืม
เปลี่ยนชุดใหญ่มีกองโซล่ากองน้ำมันเครื่องกองน้ำมันไฮดรอลิก แล้วก็เป็นน้ำมันไฮดรอลิกน้ำมันเครื่องครับผม
อืม
อ๋
อันสองร้อยชั่วโมงนี้จะเปลี่ยนชุดใหญ่เลย
อ
สองร้อยชั่วโมงนี่ เปลี่ยนไหนน้ำมันไฮครับผม
อืมค่ะ
โอ้มันมีไอ้นี่
จากห้าสิบ
มันมีอันตารางให้
ของเขาอยู่ตารางของ
ครับมีมี
อยู่เนาะ
เขาอยู่
ตารางครับผม
แต่หลังจากครบพันชั่วโมงแล้วก็ค่อยเปลี่ยนนานๆเปลี่ยนที
ก็ มันจะเป็นอ่าคุ้มหนึ่งคุ้มสองอยู่ครับการตรวจเช็ค
อ๋อ
ตอนนี้เอสไนสนใจ
นี่นะสิ
เดี๋ยวครับ
อย่างมากนะพี่น้องนะสอบถามไว้ก่อนแล้ว
เอาหน้าเพิ่นครับ
ครับผม
โอ
ขอบคุณค้รับ
จับกุญแจอันนิดเดียวหิวน้ำแล้ว
อืม
ยังเขายังไม่ได้หิวเลย
เอาเอา
มันเป็น
อ่า
เอา
ธรรมเนียม
อ๋อเป็นธรรมเนียมอ๋อเป็นน้ำใจ
เป็นน้ำใจ เออเป็นน้ำใจ
เล็กๆน้อยๆ
ใช่
เออเจ้าบ่กินบ่เป็นอย่างเนาะบ่บ่เสียน้ำใจเนาะ
แม่นเลย
เออขอแค่เราไปก่อนเนาะ
แขกมาบ้านไม่ให้กินน้ำเพิ่นกับสีวางสิ
ผมก็มาอยู่นะผมยังไม่ได้กินน้ำเลย
พ่อพ่อมาให้ไอ้นายกินหน่อยเรื่องพ่อเสิร์ฟหน่อย
หนึ่ง
โอ้นั่นไงไปไปเอาเอง
เอาเองไป
นั่นไงเห็นไหมมันต่างกัน
<laughs>
เอฟ ซี
อืม
มันไม่เหมือนกันเห็นไหม ไม่เหมือนกันเนาะ ตอนนี้นะก็ มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะ เราจะรอดูนะว่าน้ำมันเครื่องมันขาวสะอาดดำหรือยัง นะครับเบื้องต้นเพิ่นก็เช็คดูแล้วนะไม่มีอะไรที่ต้อง ซ่อมบำรุงเยอะ
เอาถามเพิ่นทำไมอันนั้นน่ะ
เออ
ครับผม
เวท
อ๋อ
ข้างล่างมีบ่
มีบ่ค่ะ ถ่วงล้อบ่เขาเรียกว่าเบสถ่วงล้อบ่พี่
เวทถ่วงล้อ
เวทครับผม
เฟด
เวทเวท
เวท
เวทครับ
เวน
เวท
อ๋อเวท
ทางทางศูนย์มีบ่ครับ
มีครับผมเวท
อืม
แนวถ่วงล้อป่ะ
เวทถ่วงล้อ
อืม
ก็ มีมีของเลยครับ
มีมีของอยู่บ่ครับ
มีครับผม
อ๋อลืม
ก็ถามว่าเวทมันมันมันถ่วงล้อถ่วงล้อถ่วงทำไมอะนะนี่คือ
มันมันเอ่อ ราราคาเดี๋ยวครับ
อืม
คนไม่รู้เนาะ
เวทถ่วงล้อนี่ เรื่องราคาผมบอกไม่แน่ใจครับผมก็คือเรื่องราคาสิ เป็นของฝ่ายอะไร ก็คือผม
อืมเขาเป็นช่างนะพ่อเราก็รู้ว่ามีแล้วก็ค่อยไปหาเงินไปซื้อเอา
ครับ ก็คือว่า ผมบ่แม่นเรื่องราคาผมก็เลยบ่กล้าให้ให้คำตอบนะ
ประมาณประมาณกะเอาคาดเคลื่อนจากสองสามแสนบ่เป็นหยัง
ก็คือโทรถามฝ่ายอะไรปุ๊บเขาก็จะให้คำตอบมีโปรโมชั่นมีทุก
<laughs>
เออ
อย่างครับผมส่วนลดเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ลดอยู่ในประกัน
ครับ
ครับ
เอาเอาพี่ถามแน่ว่าถ้าใส่อันถ่วงล้อมันแล้วผลดีมันคืออีหยังเนี่ยคะ
ผลดีก็คือว่า
มันจะไม่
ข้างหลังก็คือมันเบานะครับ
ค่ะ
พี่มันเบาแล้วทีนี้นะ
รอบฟรี
มันจะฟรีครับผมล้อมันจะฟรีก็คือมันบ่มีน้ำหนักกดลงไปที่ล้อครับผม
อืม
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 ถ้าเราลงนานี่ต้องใส่ตัวนี้เหรอหรือยังไง
ครับผมงานงานดันงานไถนี่ครับใส่เวทถ่วงล้อครับผม
เวลาไถ อืม
ให้ล้อมันมีน้ำหนักแรงกดมันก็สิหลายครับแรงกดลงพื้นนะนะครับ
อ๋อ
แม่มาต่อยผมรู้แล้วจบเจ้าขึ้นไปขี่ด้วยกับช่างพงจบเลย
เดี๋ยวพี่ขึ้นไปนั่งได้บ่ค่ะนั่งทวงไว้ได้บ่
นี่ ไม่ต้องซื้อ เจ้าขึ้นไปเกาะปกปกอันนั่งคอช่างพงจบเลยใช่ดูแล้วมันน่าจะได้อยู่เจ้านี่ประมาณสี่ห้าร้อยตันอยู่
เนาะ เออใช่
อืมโอ้รถเป็นตันเลยเหรอ
เออดูน่าจะเป็นตันอยู่
เราก็ถามไว้นะเผื่อมีเงินไปซื้อเนาะไอ้ไหนเนาะถ้าเอามาถ่วงล้อแล้วไม่ให้มันฟรีเวลาเราเราไถเราดันเนาะ
อืม อืม นี่ใน เอฟ ซี ช่างพงก็ต้องคิดหนักเนาะ
โทรไป
ของมีเนาะในในในศูนย์เนาะ
มีครับผมมีทุกอย่างครับผมอะไรในสต็อก
ค่ะ
อืมก็จะถ่วงล้อเนาะ เอฟ ซี ให้มันหนัก
เมื่อเช้าอันพ่อมาต่อก็คุยเลยว่าอยากได้อันถ่วงล้อเอามาถ่วงให้มันหนักทำไมมันมีประโยชน์อะไรนะอันนี้คือคนไม่รู้เนาะ
อืม
ครับ
<laughs> คือคนไม่ได้ขับ
มี
อืม
นะ
มีข้อสงสัยอันไหนก็สอบถามได้เบิดครับผมให้คำตอบได้เบิดครับ
จ้า
อืม นี่นะเบื้องต้นยังพงก็อยากให้รถมันหนัก อยากให้รถหนักก็ไปบอกเนาะ
ไปยกก้อนหินที่ภูเลยมาใส่
นี่นะ นายเจ้านี่แหละขึ้นไปนั่งก็จบเลย
เออ
มาสร้างว่า
แล้วก็ประมาณนี้นะคะทุกท่าน
อ่ะโอเคครับผม ฝากไว้เท่านี้พี่น้อง